สวัสดีค่ะ
วันนี้นิวเยียร์มาเที่ยวที่โรงแรมอักษรระยองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าหน้าโรงแรมนะคะ
ใช่ค่ะ
ด้านหน้าเป็นอย่างนี้จะเป็นแนวสไตล์ไทยๆนะคะ
ใช่ค่ะดูสิคะ
นี่ตอนนี้เราก็อยู่หน้าโรงแรมนะคะ อยู่ริมถนนเลยจะมีที่จอดรถ ฝั่งโรงแรม ไม่เยอะมากนะคะ ถ้ารถเต็มก็จะมีฝั่งตรงข้ามนะคะ ให้จอด เดี๋ยวเราเข้าไปดูในโรงแรมกันดีกว่า มากับคุณย่านะคะ <laughs> หนูพาไปดูสิคะ พาไปดูข้างใน คุณปู่นำหน้าไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ล็อบบี้นะคะ
ได้
นี่ตรงนี้ด้วยค่ะ ด้านหน้า นี่ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ <laughs> มี อันนี้ก็จะเป็นจุดด้านหน้า ล็อบบี้นะคะ
ใช่
อักษรระยองป้า ไปดูข้างในกันต่อ อ้าว ปิดประตู ก็จะเป็นแนวไทยๆหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าล็อบบี้นะคะ ตอนนี้เรามาถึงก็ช่วงเย็นประมาณ 4 โมงนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่นั่งรอ ปะลูก
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาหารใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นห้องอาหาร
นี่นะคะ จะเป็น ห้องอาหารตอนเช้านะคะ
ใช่ค่ะ เข้าไปได้ค่ะเพราะตรงนี้เหมือนเราไป
ต่อไปก็จะไปที่ห้องพักของเรากันนะคะ
ของเราก็จะแบบ เนี่ย
ห้องพักของเราคืนนี้จะเป็น
ต้นนีออนค่ะ
โอ้
นี่อันนี้คือต้นฟ้าประทานพรค่ะ
ไหนเป็นยังไงฟ้าประทานพรดูใกล้ๆหน่อยสิ ก็จะมีป้ายบอกพืชพันธุ์ต่างๆ แล้วก็
อุ้ย
จะเป็นแนวไทยๆนะคะ เราจะไปห้องพักวันนี้เราพักเป็นห้อง Royal Suite นะคะ 2 ห้องนอน
อันนี้คือต้นใบเตยลายค่ะ อุ้ยต้นอะไรอ่ะ
<laughs> นี่เราจะมาชมต้นไม้กันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้นโกศลใบมะขาม
อ๋อ
ต้นพุธสุภโชค
อ๋อ
นี้นะคะ นี่ก็จะเป็นรามเกียรติ์ท่าต่างๆ <laughs> สวยไหม
มันรู้สึกชอบท่านี้มากเลย
ไหนทำท่าตามสิคะ
ไม่
ทำเหมือนไหมไหนลองดูสิ
เนี่ยเหรอคะ
<laughs> หนูยืนข้างๆยืนข้างๆแล้วลองทำตามสิคะ
มันทำไม่ได้
โอเค ปลาต่อไป มีฤาษีกี่ตนคะเนี่ย
โอ้หลายคนมากเลย
เยอะเลยเนาะ
5 6 7 8 9 10 11 12
นี่นะคะ ก็ จะเป็นนวัตกรรมไทยๆนะคะ เป็นเหมือน ฤาษีเป็นรามเกียรติ์นะคะ ออกแนวไทยๆ
จริงมี17 คนค่ะ
ห้องพักเราอยู่ไกลมาก ก็จะไปติด
ใช่แบบอยู่ไกลมากเลยค่ะ
ทะเลเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่ติดทะเลแต่ห้องเรามองเห็นวิวทะเลเนาะ
ใช่ อุ้ย ต้นอืดอะไรไม่รู้ต้นอืด
ต้นเอื้อง ค่ะ
เรื่องไม้
เอื้องไหมนา
นาย
มีเอื้องไหมนา
โอ้ ยน่ากลัว
อันนี้ ต้นอะไรรู้ไหมคะต้นเข็มแดง
ต้นเข็มแดง
อันนี้เรารู้จัก เรามาดู
สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำ อันนี้เป็นสระว่ายน้ำของโซน pool
วิลล่า
access เขาเรียก pool access
เอ้า ฟูเอสเซ่
นี่นะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำทอดยาวเลย
เราเล่นไม่ได้เหรอ
เราจะเล่นไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราพัก ห้องไม่ใช่ห้องแบบ pool access ลูกเราจะเล่นตรงส่วนนี้ไม่ได้ เราจะเล่นได้ เป็นสระน้ำด้านหน้าอยู่ติดทะเลค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะป่าห้องพักกันก่อน
ไม่ไหล แล้วมันจะมีสระน้ำกว้างๆแบบนี้ให้คนเล่นได้ไหม
นี่นะคะก็ ไม่ได้ค่ะ เราต้องไปเล่นด้านหน้าค่ะ อันนี้ก็จะมีอาคาร2อ่ะแต่เราพักอยู่อาคาร1นะคะป้าเราไปดูห้องกันดีกว่า
อันนี้เราเล่นไม่ได้
อันนี้คุณพ่อนะคะ
ป๊าอันนี้เราเล่นไม่ได้นะ
ฮะ ทำไมอะคะ
เล่นไม่ได้เพราะว่าเป็นของห้อง Pool Access ค่ะ เราต้องไปเล่นสระหน้าที่พักค่ะลูก
เราไปเล่นสระของเราดีกว่าเลย
ค่ะ
เราก็มีสระส่วนตัวไงคะ
ไปดูทางหาดด้วยทางนานา
นี่นะคะ
มาทีนี้เราก็มาในส่วนของ ห้องพักนะคะอันนี้จะเป็นทางเดิน ข้างๆก็จะเป็นนวัตกรรมรูปภาพ แทบทุกห้องเลยนะคะ ตามผนัง เดี๋ยวเราก็จะขึ้นนะคะ ชั้น4นะคะ ห้องเราจะอยู่ชั้น4
เพราะเราอยู่ชั้นบนสุด
ใช่ เราก็ถึงชั้น4แล้วนะคะ
ใช่ค่
ก็จะมี
ไป
น้ำต่างๆรามเกียรติ์ค็อกเทลนะคะ
มาค่ะ
นี่ก็ถึงชั้น 4 แล้วห้องพักของเรา
อยู่ด้านนี้ค่ะ อยู่ด้านนี้ค่ะ
นะคะก็จะมี ตามผนัง
เราอยู่สุดเลยนะคะ
ต่างๆค่ะ ตามผนังก็จะมีรูปต่างๆนะคะ นี่ค่ะ แม่
ตกหลุม ตกร่องตกร่อง
มาเดินยาแล้ว นะคะก็ทางเดิน ไปห้องเราจะอยู่สุดท้ายเลย
ใช่ค่ะ
นิวเยียร์ หนุมานถวายแหวน
นะคะก็จะมี บทความให้อ่านด้วยนะคะตามฝาผนัง
หนุมานทำลายอุทยานของทศกัณฐ์
นะคะเราก็ว่างๆก็มาเดินอ่านประวัติศาสตร์ได้นะคะ
หนุมานไล่ฆ่ายักษ์ผู้เฝ้าอุทยาน
นี่ก็จะถึงในห้องแล้ววันนี้เราไปทานข้าวกันมานะคะ เจ้าคุณปู่เข้าไปแล้วใช่ไหมคะเนี่ย วันนี้เราได้ห้องอะไรคะ
ห้อง1417ค่ะ
เข้ามา ก็ จะเป็นที่นั่งนะคะ แล้วก็จะมีผลไม้ให้ด้วยฝรั่งแอปเปิ้ลส้มนะคะ แล้วก็
และอันนี้ก็เป็นมินิบาร์ค่ะ
มินิบาร์ ต่างๆนะคะ โทนห้องก็จะเป็นสีน้ำเงินเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะไหนในห้องมีอะไรบ้างคะ
นี่ค่ะ
นี่เป็นที่วางของ
ห้องน้ำ
อันนี้ก็เป็นห้องน้ำห้องแรกนะคะ
ใช่ มีครีมให้ด้วยค่ะ
เข้ามาดู
เนี่ยค่ะ ซอยครีมนี้
แล้วก็อ่างล้างหน้า
แล้วก็ผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัวก็อยู่ทางนี้ทางนี้มีประตูให้ด้วยใช่ไหมคะจะเป็นห้องนอน
เชื่อมต่อกันเลย
ห้องนอนก็สามารถเปิดเข้ามาเข้าห้องน้ำได้เลยนะคะ
อันนี้ก็คือห้องนอนเหมือนกัน
อันนี้ห้องนอนที่1นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีตู้ เสื้อผ้า อยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่
ไหนตรงนี้เป็นวิวอะไรเอ่ย
วิวแบบ
อ้าวไม่เห็นสระว่ายน้ำเลย
นี่นะคะ
ตรงนี้ด้านล่างจะเป็นสระว่ายน้ำของโซนพูลแอสเซท
ของ ใช่ค่ะ Pool Access
แต่ว่าเราจะมองไม่เห็น
ใช่แต่เราจะไปไม่ได้นะคะเพราะมันของ Pool Access คือเราจะไปไม่ได้เราไม่ได้ ซื้ออันนั้นนะคะ
ไม่ได้พักห้องนั้น
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมองเห็นเป็นตึกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแนวไทยๆป่ะ
แม่
นี่ก็ห้องนอนนะคะ ก็จะแนวไทยๆแบบนี้นะคะ
อันนี้ไม่ต้องเปิดแล้วนะอันนี้เขาจะดีแล้ว
ก็สามารถเปิดเข้าห้องน้ำได้เลย นี่เดี๋ยวเราปิด
ห้องน้ำเมื่อกี้นะคะที่เรารีวิวแล้ว อันนี้เรารีวิวแล้วนะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็ปิดไปก่อน
อันนี้เราก็รีวิวแล้วเป็นห้องนอนเมื่อกี้
ใช่ก็จะสามารถเข้าทะลุกันได้หมดเลยเราก็ต้องคอยล็อกเอา นี่นะคะตรงนี้ก็เป็นประตูของห้องนอนเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่
ประตูย่อย
อันนี้ก็จะเป็น
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นนะคะ โซนนั่งเล่นจะมีคุณย่า
มีย่านั่งอยู่นะคะ
อยู่นะคะ นี่ก็จะมี
อันนี้ไม่ใช่โต๊ะนะคะ
โทรทัศน์ ส่วนกลาง
อันนี้ไม่ใช่เก้าอี้ค่ะ อันนี้คือโต๊ะค่ะ
ห้องนี้ก็จะมีประตูห้องน้ำประตูด้านข้างแล้วก็
ใช่
อันนี้เป็นประตูเหมือนแบบ
ตู้อยากอย่างเงี้ย
บานเลื่อน พับแบบไทยๆ
แต่มันไม่สามารถปิดได้เลยนะคะ
ปิดได้แหละลูกแต่เรายังปิดไม่เป็น <laughs> ประตูแบบบ้านโบราณนะคะ
อันนี้ก็คือ ทีวีนะคะ
ทีวี
แล้วขอ
นี่ก็คือ
แนะนำอันนี้ก่อนเลยค่ะ
โซนห้องนั่งเล่นนะคะ
อันนี้ขอแนะนำ
แล้วก็ตรงนี้เห็นวิวทะเลเลย
ใช่
ก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัว
อันนี้ก็เป็นที่นอนแล้วก็ที่นอน
นี่นะคะมีเตียงนอนให้ด้วย
แล้วอันนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยวนี้ยังมาเล่นน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสระว่ายน้ำ
นี่นะคะก็จะเห็นว่าเขามีสัตว์เลี้ยงอะไรกันด้วยนะคะ ที่ชายหาด ใช่ไหมคะแล้วก็
เราไปเล่นนานๆได้ไหมล่ะ
ได้ค่ะนี่ไงคะสระว่ายน้ำติดชายหาดเราสามารถไปเล่นได้นะคะ
แต่เราไม่สามารถเล่นอันนี้ได้
นี่ก็จะเป็นม่านน้ำด้วยนะคะเนี่ย
นี่นะคะ
เดี๋ยวนิวเยียร์ก็จะได้เล่นน้ำแล้วนะคะด้านข้างก็จะเป็นวิวสวนแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นบ้านเรือนไทยนะคะ
น้ำ
แล้วเข้าไปดูอีกห้องหนึ่งดีไหมคะ
ได้เลยค่ะอีกห้องนึงจะเป็นห้องเรานะคะ
ด้านข้างนี้เป็นประตูสามารถเปิดออกมาได้นะคะของอีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องนอนใหญ่
นี่นะคะห้องนอนใหญ่
แล้วเดี๋ยวจะตามยังไง
นี่นะคะ
ค่ะ
นี่จะเป็น
ก็จะเป็นโทนสีน้ำเงิน
ใช่
เข้ามาก็จะเป็นตู้เก็บเสื้อผ้า
ใช่ค่ะอันนี้คือตุ๊กตาของหนูเลย
<laughs> นี่นะคะก็จะมีกระจกดูแม่แฟนอะไรเต็มเลย มีผ้าคลุมอาบน้ำให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าไว้สำหรับเวลาเราเดินไปชายหาดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะและอันนี้ก็จะเป็นตู้เซฟนะคะ
มีไดร์ให้ด้วยนะใช่ไหม
นี่ก็มีกระเป๋าอะไรไม่รู้
ไดร์เป่าผมใช่ไหมลูก
เดี๋ยวหนูดูก่อนนะคะ จริงด้วยค่ะ
มาดูห้องน้ำกันดีกว่า
มาดูห้องน้ำกันค่ะ
นี่ก็จะเป็นประตูทางเข้าห้องนอนใหญ่นะคะอยู่ตรงโซนห้องนั่งเล่น ส่วนอีกห้องนึงจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
นี่นะคะ
ห้องนี้ก็จะมีอ่างอาบน้ำ
ใช่ค่ะใหญ่มาก
ไว้ แช่น้ำห้องน้ำค่อนข้างกว้างเลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งออกมาได้
สวยมาก
สวยนะคะ เป็นแนวไทยๆ แต่ก็ไม่โบราณมากนะคะ ก็สวยโมเดิร์นอยู่
นี่นะคะก็จะเป็นห้องส้วมนะคะ
ห้องส้วมห้องน้ำแยกกันเลย
ใช่
ไม่ต้องเปียกใช่ไหมเวลาเราเข้าห้องน้ำนี้นะคะ
อันนี้กว้างมากเลยค่ะกว้างกว่าที่อื่นมีการนั่งได้ด้วยค่ะ
สามารถ นั่งได้ด้วยนั่งอาบน้ำ
เหมือนสปาเลยอะค่ะ
เหมือนห้องอบซาวน่าเลยนะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนมากมีที่นั่ง
นี่นะคะ เราก็จะล้างหน้าแปรงฟันตรงจุดนี้นะคะ ก็แยกสัดส่วนได้ดีนะคะ
ได้นะคะ มีแก้ว
นี่ก็จะมีแก้วสำหรับบ้วนปากนะคะ
จะเป็นแก้ว ว่านป่าแบบ โอ้เอิม
มีแปรงฟัน
อะไร
มีไว้ขัดตัวด้วยลูก
ใช่ อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้นิ่มมากเลยไม่รู้คืออะไร
อ๋อ เป็นถุงใส่
อันนี้ไม้จิ้มฟันแน่นอน
ผ้าค่ะ
อ๋อ แล้วมาดูห้องนอนของเรากันดีกว่า
นะคะ ก็จะเป็นโซนแห้งโซนเปียก อ่างอาบน้ำนะคะ เดี๋ยววันนี้นิวเยียร์จะมาแช่น้ำกัน ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนใหญ่ก็จะติดวิวทะเลเลยนะ
อันนี้คือกระเป๋าพ่อหนูนะคะ เอามาวางไว้เฉยๆ
<laughs> ค่ะ ห้องนอนใหญ่ก็จะมีทีวี ในห้องนะคะ แล้วก็เป็นโซนของห้องนั่งเล่น ส่วนอีกห้องนึงจะไม่มีโทรทัศน์นะคะ ไม่มีทีวี
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะเราต้องออกมาดูเอง
มีแค่2 ห้อง แล้วก็ตรงนี้ออกไปดูได้ไหม เป็นระเบียงใช่ไหม
เป็นระเบียงแต่ไม่สามารถออกไปได้นะ
ได้สิลูก ไหนแม่ดูดิ
ออกไปไม่ได้
นี่ไง
แต่เราไม่สามารถเดินได้นะ
นี่นะคะก็จะเป็นระเบียง นี่นิวยาขาเราไปถ่ายตรงนู้นใช่ไหม แล้วหนูยืนตรงนี้แล้วแม่ถ่ายขึ้นมาก็จะสวย นี่นะคะ ก็จะเป็นวิวของที่พักโดยรอบนะคะ อันนี้ถ่ายจากบนห้องเราอยู่ที่ชั้น4 เห็นวิวทะเลชัดเจนนะคะ แล้วก็อาจจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกจากหน้าห้องได้เลย ค่ะ
อันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะแต่อย่าลืมนะคะ อันนี้ จะเป็นการโทรหาพนักงานให้เราแบบสั่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ มาม่าปิดไม่ได้แล้วว่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยปิด
เนี่ยค่ะ
ค่ะ ก็ด้านในห้องพักก็จะประมาณนี้นะคะ <laughs> เตียงนุ่มไหมคะ
เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ
ลองสิคะตุ้ม
ก็นุ่มค่ะ
ชอบไหมเอ่ยที่นี่
ชอบ
เนี่ยนะคะห้องพักห้องนอนใหญ่ค่อนข้างกว้างอยู่นะคะแต่ว่าอีกห้องนอนหนึ่งก็ไม่กว้างมากนะคะเตียงก็พอๆกัน
นี่เราสามารถมาดูตรงนี้ได้ด้วย
นี่เราก็สามารถเห็น คุณพ่อกับคุณย่านะคะคุณย่า วิวสระน้ำตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นน้ำกันนะใช่ไหม นี่นะคะก็จะเป็นห้องโดยรวมทั้งหมดนะคะ
ใช่แล้ว
จะมีหลายประตูหน่อย <laughs> ลึกลับแบบไทยๆหลายประตู
นะครับสัญญาณฟื้นตัวก็เลยดีขึ้นเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ที่ยอดผลิตรถยนต์ปีนี้จะกลับไปที่เป้าเดิมคือ
นะคะ
1.8 ล้าน
นี่ บานประตูตรงนี้ไม่รู้ปิดอย่างไร
ครับส่วนยอดขาย
นี่นะคะก็เดี๋ยวจะจบรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ
เศรษฐกิจไทยนั้นเริ่มมีการฟื้นตัว
ห้องพักโดยรวมนะคะก็ประมาณนี้นะคะ
ยอดขาย 33,000 กว่าล้านเพิ่มขึ้น 19% ครับส่วนรถยนต์ไฟฟ้านะครับที่เติบโตดีมากนี่นะครับโดยเฉพาะยานยนต์ไฟฟ้า
นิวเยียร์ค่ะ จบรีวิวยังคะ
จบแล้ว
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เท่านี้นะคะบ๊ายบาย น้องนิวจะพาไปดูริมหาดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่เราก็ จะไปดูที่หน้าชายหาดกันตอนเย็นพระอาทิตย์ตกดินนะคะ
ค่ะ
โอ้ยตรงนี้มีประตูอะไรด้วยอะลูก ไม่รู้เปิดออกไปได้เปล่า
ไม่ต้องเปิดหรอกค่ะอย่าเสี่ยงค่ะ
<laughs> นี่นะคะก็จะเป็นสระว่ายน้ำทอดยาวไปเลย ตรงนี้จะเป็นโซนอาคารหนึ่งห้อง Pool Access นะคะ ใช่ค่ะ ห้องที่มีเป็นระเบียงจะเป็นห้องประเภท Deluxe Balcony นะคะ ส่วนที่เป็นหน้าต่างก็จะเป็น Deluxe ธรรมดานะคะ ในโซน Pool Access จะเล่นสระน้ำตรงนี้ได้ ถ้าเป็นห้องพักโซนอื่นๆก็จะเล่นไม่ได้นะคะ จะต้องไปเล่นสระรวมใช่ไหมลูก
ใช่เราจะไปเสร็จ
สระรวมก็จะอยู่ติดชายหาดเลย ก็ทอดยาวไปเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาถึงหน้าชายหาดแล้ว ตรงนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะคะ เป็น ยักษ์รามเกียรติ์นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นห้องพักของเรานี่ค่ะนี่ไงคะด้านบนที่แม่บอกว่า เวลาเราว่ายน้ำเราจะเห็นเราว่ายอยู่ในน้ำเห็นไหมคะมันเป็นกระจก เดี๋ยวนิวเยียร์ไปว่ายเดี๋ยวแม่ลงมาถ่ายให้โอเคปะ นี่นะคะเป็นจะมีที่เป็นห้อง Royal Suite 3 ห้องนะคะ เราอยู่บนสุดเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูป ของโรงแรมนะคะ เป็นเหมือนปากรามเกียรติ์ปากยักษ์ <laughs> ไปค่ะ เราไปดูหน้าชายหาดกันค่ะ นี่ก็จะเป็นโซนบ้านเรือนไทยนะคะ ก็จะเป็นผัดซีอิ๊วนะคะ เขียวหวาน ก็จะเป็นข้าวต้มหมู น้องเนวค่ะ น้องเนว จ๊ะเอ๋ <laughs>
อย่างเงี้ยเงี้ย
ก็จะเป็นอาหารเช้าทั้งหมดนะคะ เนี่ยนะ เนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้ หมู สลัด น้ำผลไม้
ต้องขนมันมาทางนี้ลูก ต้องเอามันมาตรงนี้ อ๋อต้องเอามันมาทางนี้ เขาก็ทำให้เราดู เขาบอกว่าต้องไปอย่างนี้ เขา
บรรยากาศรอบๆนะคะ แล้วก็เด็กน้อย เล่นเกมนะคะ